สวัสดีครับ งานที่จะส่งให้พี่ก็รับของตามรูปตามคลิปตามวิดีโอนี้เลยนะครับผมเป็นงานสีเขียวลายพรางนะครับผมนกอีลุ่ม งานระบบล็อกนะครับผมงานค่ายสายบิน ตัวนี้อาจจะสะท้อนแสงนะครับผม ก็ให้ชมพอเป็นแนวทางรายละเอียดงานนะครับผม อยากให้ชัดเจนนะครับผมแค่เริ่มต้นนะครับผมส่วนดีกรี ไปวัดกันที่ภาคสนาม ขอให้มันหมานครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับผม ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับผมหลายๆท่านที่เคยจบงานค่ายสายบินไปแล้วก็ รอรับของหน้าบ้านไม่ว่าจะเป็นโอนหรือว่าเก็บปลายทางนะครับผมสายบินก็มีให้บริการ หลากหลายนะครับผมสนใจงานก็ทักติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับผมถ้า FC ใหม่ไม่มั่นใจเช็คเครดิตสายบินหน้าเฟซได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม คนจริงรีวิวจริงส่งจริงนะครับผมมีผลงานการันตีให้ เพื่อเป็นภาพและคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับผม ก็ขอบคุณ FC ทางสุรินทร์นะครับผมที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับผม ก็ รับของตามรูปตามคลิปนะครับผมเป็นงานทองเหลืองนะครับผม งานระบบล็อกเหมือนเดิมนะครับผมช่างคนเดิมฝีมือคนเดิมนะครับผม ขอให้มีตัวเดินผ่านนะครับผม ก็วัดกันที่ภาคสนามด้วยกันนะครับผม ก็ เล่นมัดมือชกสายบินเลยเป็นหมีแพนด้าเลยนะครับผมโอ้โหบอกว่าเชื่อใจครับผมก็สายบินก็จัดให้แล้วนะครับ ก็รอรับของหน้าบ้านพรุ่งนี้ผมส่งให้แล้วจะแจ้งไปนะครับผม ก็ขอบคุณที่ไว้ใจผมนะครับผมก็ จะจัดให้สมคำล่ำลือแล้วก็ชื่อเสียงเรียงนามที่ได้มานะครับผม ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับผม ที่ให้การตอบรับ มาเป็นอย่างดีนะครับผมก็ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยขอบคุณครับ
นะครับ หุ่น ทรงกางปีกจาก ค่ายสายบินนะครับ4x100พร้อมล็อกขั้นเทพครับทำงานแล้วครับ ครับโอเคครับ มาเจอเตี้ย